ไหว้พระพร้อมกัน รังสมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเจิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้า พระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ พุทโธ มีนาโถ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสา มิ ข้า พระเจ้า นมัสการพระธรรม กราบ ธัมโมมีนาโถ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมา มิ ข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ สังโฆ มีนาโถ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะการังคโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ได้โดยพระองค์เอง กราบ พุทโธ เมนาโถ กราบ ธัมโม เมนาโถ กราบ สังโฆ เมนาโถ
กราบพระพร้อมกันครับ พร้อมแล้ว กราบ
พุทโธ เมนาโถ
กราบ
ธัมโม เมนาโถ
กราบ
สังโฆ เมนาโถ
นะเรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ไทยเสาร์วันที่ อะไรนะ ยี่สิบเนาะเออ ยี่สิบมกราคมละ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่งานปฏิบัติธรรมก็ ผ่านไป ผ่านไปด้วยดี ดีบ่ดีก็ให้มันดีหั่นล่ะจิตใจให้มันดี ภายนอกอาจจะ ขัดข้องแน่จักหน่อยหั่นล่ะเนี่ยแต่ธรรมดา เนาะแต่ว่าจิตใจเนี่ย ถ้ามีธรรมมันก็ พอดีหมด เรื่องราวดีร้ายก็พอดี อันนี้ได้เป็นธรรม นะถึงว่าปฏิบัติให้มันเห็นธรรมเป็นธรรม ไม่ว่าเรื่องราวสิเป็น ถือต้องบ่ถือใจไปก็ พอดีหมดล่ะเนาะกิเลสคนมัน มันมีกันคู่คนนะ สิเฮ็ดให้ถือใจคู่คนก็ เป็นไปบ่ได้ มันเป็นธรรมดา นั่นแหละอนุโมทนากับทุกคนเนาะรวมกัน งานปฏิบัติธรรมก็ถือว่ามัน นั่นมันหลายมื้อมันบ่คืองานกฐินมื้อเดียว นี่ก็ต้อง เอ่อ สามมื้อเนาะ ต้องตื่นดึกเนี่ย ก็นั่นล่ะสร้างบารมีได้ เออ มีประโยชน์ เฮาก็ ก็คือเข้าใจคือว่าหั่นล่ะว่า เออ มัน มันเป็นการสร้างบารมีเจ้าของ กำลังใจเจ้าของ เพราะว่าเฮาเฮ็ดโดยบ่มีความศรัทธาความเข้าใจ มันก็ มันเฮ็ดไปด้วยความทุกข์นั่นล่ะ มันบ่พอใจเนาะ มันบ่มีฉันทะ บ่มีศรัทธา มันก็ฝืนเฮ็ดไป บางเทื่อก็จักเฮ็ดเฮ็ดเผลอเมื่อยว่า <laughs> มันก็เป็นความรู้สึกที่ อืม ฝืนน่ะนะ มันฝืน ถ้ามันมีความพอใจกำลังใจ เมื่อยก็มีความสุขได้เนาะ เออ เมื่อยก็คือว่า อืม มันพอใจเฮ็ดเด้ มันเมื่อยก็แม่นบ่ มันก็เป็นสุขนั่นแหละ เขาเอิ้นว่าบุญเกิดในจิต เกิดในใจนั่นแหละ ทำใจให้เป็นบุญ แม้ร่างกายมันสิเมื่อยก็ ก็ธรรมดาเนาะ เฮ็ดหยังมันสิบ่เมื่อยแม่นบ่ อยู่ซื่อๆก็ยังเมื่อย เออ หมามันนอนมันก็ยัง เฮ้ย ว่ะ มันยังเมื่อย <laughs> ว่าหยังคน เฮ็ดหยังเราบ่เฮ็ดหยังเลยบ่แม่นบ่ อ่า ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงาน ต้องเฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์คือว่าล่ะ อืม มีแม่นว่า โอ้ย นอนสบาย นอนสบายอีหลีอยู่บ่ ก็ เฮ้ย ก็นี่คือเมื่อยอยู่ ยังลุกมาอยู่ เนี่ย เฮ็ดหยังให้มันเป็นประโยชน์ใช้ชีวิตเนี่ย เอ่อ ให้มันไร้ประโยชน์ซื่อๆนะเห็นบ่ จังว่านี่แหละ เฮงได้มาพบเจอคำสอนพุทธเจ้า เฮาก็รู้จักเส้นทางที่ได้เฮ็ดจิตใจให้เจ้าของ เอ่อ บ่ทุกข์ตัว แม่นบ่ ให้มันเป็นบุญ ในอนุโมทนากับคุณอย่างว่านี่ สุภัตตาเนาะ เออ ไม่ได้อนุโมทนา <laughs> โอนปัจจัยมาทำบุญ คุณสุนางสาวสุภัตตาเกื้อทาน หนึ่งพัน บาท โอนมาหลายมื้อแล้วล่ะ เออ แม่เทียนนี่แหละ เออ แม่ออกอยู่วัดเนาะ มันดีมีภาระก็ไป เออ ไปข้างนอก แต่ก็นั่นแหละยังคิดฮอดวัด แล้วคนก็อยู่วัด โอนมาทำบุญ อืม เนี่ยทุกคนเนาะ บ่ได้เอ่ยนามกันนั่นแหละ เฮาก็ออกกำลังแห่งกายก็ ก็ได้บุญ เออ ออกกำลังทรัพย์เนี่ยก็ได้บุญคือกันนั่นแหละ บ่ได้ออกแฮง เฮาก็ออกแฮงก็แฮงบุญก็ได้ อันนี้มันได้การกระทำนำได้ เนาะ ออกแฮงกาย เนี่ยมันแฮงฝืนได้ เนี่ยร่างกายอาจสิเมื่อยคือว่าหั่นล่ะ นั่นแหละก็ผ่านไปความวุ่นวาย บางเทื่อก็เฮาก็ว่ามันคนหลายมันก็บ่มักคนก็บ่มักงานแบบนี้ อยู่ๆเงียบๆผู้เดียวว่า เนี่ยนั่นแหละมันก็ต้องอาศัยแม่นบ่อาศัยว่า เอ่อ คนหลายๆมันเป็นแนวใดจิตใจ อยู่ผู้เดียวมันเป็นแนวใดจิตใจ เนี่ย มันต้องเรียนรู้ไปแนวนี้ได้ เออ บางเทื่อมันอยู่ผู้เดียวเป็นแฮ่งขี้คร้าน เออ อยู่หลายหมู่ อาศัยหมู่หลายๆบัด เออ นั่งสมาธิได้ดนเนาะ บางคนแม่นบ่ มานั่งอยู่ศาลาว่า เออ คือนั่งได้ นั่งฟังธรรมหลวงพ่อนั่งได้ ถ้าไปกุฏิพัดนั่งพัด โอ้ย ขี้คร้านละ กูเมื่อยละ เห็นหมอนเห็นสาดเห็นผ้าห่มเอานอนดีกว่า นอนภาวนาก็ได้หลวงพ่อเพิ่นว่าเพราะว่าเอาเข้าข้างกิเลสเจ้าของเห็นบ่ <laughs> ว่าหนังนะโมมีกิจกรรมนะโมหมู่พาย่างพาสวดมนต์เออ เนี่ยมันก็ได้เฮ็ดไปฝึกไปอาศัยกัลยาณมิตรกระตุ้น โดยเฉพาะครูบาอาจารย์แม่นบ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนั่นนี่มากระตุ้นเฮา ก็ได้กำลังใจแหละ ความเมตตาเพิ่น ก็น้อมนำมาสู่จิตสู่ใจเจ้าของ เนี่ยเพิ่นมากระตุ้นให้เฮาได้เห็นทางที่ถูกต้องในการใช้ชีวิต ในโลกแม่นบ่อยู่ในใดจังบ่ทุกข์ มันบ่มี เอ่ออันอื่นดีกว่า ที่พึ่งอันอื่นบ่ดีกว่า อะไรอริยมรรคมีองค์แปดเด้แม่นบ่ พึ่งเจ้าของอันนี้นะพึ่งธรรมะตัวนี้นะพึ่งการเรียนรู้ให้จิตใจเจ้าของเกิดปัญญา เจ้าของเกิดปัญญามันก็เอออาศัยเจ้าของเป็นที่พึ่งเจ้าของพึ่งในที่นี้คือพึ่งธรรม ธรรมชาติที่บ่แม่นตัวตนนั่นล่ะ อิหยังเกิดขึ้นก็เออมันก็เป็นธรรมนะเห็นบ่พึ่งธรรมธรรมคือธรรมดาธรรมชาติ มันก็บ่หลงยึดปรุงแต่งให้เจ้าของเป็นทุกข์ล่ะ นี่มันพึ่ง แต่ว่าอย่าเฮออันนั้นอันนี้มาซอยให้เจ้าของได้ดังใจมันเป็นแบบทางโลกอะนะเห็นบ่มุมมองทางโลก หาความสุขทางโลกแบบกาม สุขจากกามสามิสุขสุขทางธรรมนิรามิสุขสุขที่มองเห็นธรรม มีปัญญาในทางธรรม มันเลยสุขมันเลยบ่ยึดมั่นถือมั่นหยังเพราะเห็นว่ามันเป็นธรรมะเป็นธรรมดา นี่แหละธรรมะก็คือธรรมดาธรรมชาติที่ปรากฏ เขาด่าเขาส้มก็ธรรมะทั้งหมด อยู่ใส่ก็เป็นธรรมะได้ทั้งหมดแหละ แต่ว่าเฮามีเข้าใจธรรมะ คือว่าธรรมะอยู่ อันอยู่มองนี้ อยู่กับหลวงปู่หลวงตา หรือว่าธรรมะบางคนก็ว่า ต้องให้เพิ่นมาสวยว่า นี่คือเฮาได้ดังใจนี่คือธรรมะ คันเฮ็ดให้เฮานี่เป็นทุกข์นี่บ่แม่นธรรมะก็ธรรมะทั้งหมดแหละทุกข์อะ ทุกข์ก็คือธรรมะสุขก็คือธรรมะคืออย่าไปยึดนะนะอย่าไปยึด ในสุขในทุกข์ ถ้าเข้าไปยึดในสุขในทุกข์มันบ่แม่นธรรมะมันเป็นกรรม มันเป็นตัวตนเป็นอุปทานขันธ์อย่างว่าทำบุญบ่ให้เอาบุญ ปฏิบัติธรรมก็คือย่ามปฏิบัติเนี่ย นี่แหละจังว่าเออคนเฮามาปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเพิ่นยังถามว่าแน่ใจอยู่บ่ว่าเจ้าของมาปฏิบัติธรรม เอาตัวกูมาปฏิบัติบ่ พอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นี้อยู่บ่เนี่ย นั่นแหละมันถ้ามันมีความพอใจบ่พอใจมันบ่แม่นธรรมมันเป็นกรรม แต่ถ้าว่าคิดดี ว่าเป็นเป็นเป็นบุญอ่าก็เป็น เป็นกรรมดีอยู่ก็ยังดี ดีกว่าคิดโสแม่นบ่ อืม เพราะจังว่าเออเข้ามาวัดสื่อในวัดมันเป็นสื่อที่ดี การเข้ามาวัดก็เป็นสิ่งที่ดีแม่นบ่ เพราะว่าในวัดก็กระตุ้นไม่เห็นพระพุทธรูปนี่ก็ ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเวียนเปลี่ยนอารมณ์ได้แล้ว เออ ได้ทำวัดสวดมนต์มันก็เออ มันก็น้อมจิตน้อมใจไปสู่บุญกุศลแม่นบ่เนี่ย ก็เบี่ยงเบียนอารมณ์ได้ ให้เรารู้สึกดีได้ ถ้าเราบ่มาวัดเราไปเจอนั้นเจอนี้กระตุ้นมันก็ไหลไปแบบกิเลส เออ นี่มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องมาเรียนรู้เห็นบ่ สื่อต่างๆมันมีผลอยู่ได้ เออ สิ่งกระทบมีผล นะสำหรับสัตว์โลกที่ยังหลงโย่คือว่าล่ะ อ่า แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจมาเอาใส่สื่อตรงนี้ให้มันเกิด ประโยชน์เกิดปัญญานะ เออ เข้ามาวัดนี่เออรู้เป้าหมายรู้จุดประสงค์ของพุทธะ แล้วก็ถามเจ้าของว่าเออเฮาเข้ามาวัดเพื่อหยังจุดประสงค์เฮาคือหยัง เฮามาเอาบุญบ่หรือเฮามาเอา เออความดับทุกข์เอาคำสอนพุทธเจ้าไปมาปฏิบัติ แนวทางที่ถูกต้องแบบใด ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติมันถืออยู่บ่ เฮาก็ต้องมาเรียนรู้แม่นบ่ เนี่ยนี่แหละมันจังสิก่อประโยชน์ด้วยเจ้าของ ว่าเฮาเฮ็ดหยังแต่ละอย่างเนี่ยเฮาก็เฮ็ดเพื่อประโยชน์มีแม่นบ่เฮ็ดกับข้าวกินก็เพื่อเจ้าของอิ่มเป็น บ่ทุกข์การเข้ามาวัดเฮาก็ต้องรู้ว่าเข้ามาเพื่อ เรียนรู้คำสอนพุทธเจ้าเพื่อความพ้นทุกข์แนวนี้มันจังถูกต้อง งั้นเข้ามาอ้อนวอน ขอเลขขอหวย หรือว่าทำบุญให้ได้บุญหลายๆเฮ็ดหยังน้อสิได้บุญหลาย ถวายอย่างดีน้อถวาย สร้างกุฏิบ่หรือขุดบ่อก่อศาลาบ่ <laughs> หรือมาบวชโอ้ได้บุญได้ได้บวชก็ว่า คือแต่บุญอย่างอานิสงส์หลายนะ แต่ไม่ได้คิดว่าเออเฮ็ดแนวใดมันสิพ้นทุกข์ตรงนี้นี่แหละมันคือสิ่งที่ เฮามองข้าม ถ้าว่าเข้าใจเรื่องการปฏิบัติธรรมมันบ่ได้จำเป็นว่าต้องบวชได้แม่นบ่ เออมันสิมีสติมันก็ได้เรียนรู้อุปทานขันธ์เจ้าของไปเลย อันนั้นมาที่หลังดอกการบวชก็หรือว่าอุบายต่างๆเนี่ยการธุดงค์นี่ที่หลังสวดมนต์ทำวัดที่หลังแค่เป็นอุบายเป็นเบียงลม สำหรับคนที่ยังภาวนาบ่เป็นครูบาอาจารย์มันก็พาทำวัดสวดมนต์ก่อน มันได้คิดไปหั่นคิดไปนี่ฟุ้งซ่าน หรือว่าบางคน เฮ็ดแต่บาปหลายก็เออมาสวดเฮ็ดบุญสร้างหั่นสร้างนี่ไป มันมีหลายอุบายนะให้คนนี่อย่างน้อยก็บ่ให้เขาไปทางสวรรค์แม่นบ่ให้เขาทำบุญ สำหรับ ยังบ่เข้าใจการภาวนา ทีนี้ผู้เข้าใจภาวนาเข้าใจว่า เออเออมันเรื่องที่ว่าเฮายังทุกข์อยู่ได้เฮายัง เฮาเฮ็ดบุญเฮาก็ยังต้องเกิดอีกอยู่ได้เฮายังเกิดแล้วเฮาต้องตายอีกได้ โอ้บ่จะเกิดบ่จะตายมันมีทาง อีได้บัดนี้เออแม่นบ่ครูบาอาจารย์ก็มาบอกพุทธเจ้าหั่นล่ะเพิ่นชี้ทางตรงนี้แหละคือมันเป็นแก่นเลยนะนิพพานคือแก่น หนทางที่ เพิ่นต้องการนั่นล่ะต้องการมารื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด แต่ว่าบุคคลที่เขามาเกี่ยวข้องมันก็มีระดับปัญญา ต่างกัน บ่สอนบ่เข้าใจเรื่องนิพพาน เรื่องอุปทานขันธ์อันนี้ก็เอ้ายังทำบุญก็ยังดีเห็นบ่ เออคือเด็กน้อยนั่นแหละให้เขามีความสุขกับของเล่นไป เวียนว่ายตายเกิดก็ให้ไปทางสุคติก็ยังดีดีกว่าตกนรกก็บ่ทาง ดีให้ทำบุญรักษาศีลภาวนาเออได้บุญ แต่ผู้เขาผู้เข้าใจ ว่าโอ้บ่เยอะ ทุกข์แล้วบ่เยอะเกิดมาทุกข์แล้ว นะสิว่าจะ ทุกข์ได้แนวใดนี่มุ่งมาทางปฏิบัติธรรมทางภาวนา นี่นี่แหละจึงว่าเรียนรู้อริยสัจนี่เหตุของทุกข์คือความยึดมั่นตัวตัวเฮา แม้แต่ทำบุญทำกิจกรรมหยังก็ตามเป็นธรรมไปหมด สิจัดงานบ่จัดงานก็เออปฏิบัติธรรมตลอด บ่เกี่ยวว่าเออเอาซื้อว่าปฏิบัติธรรมมาอ้างแล้วเออไปปฏิบัติธรรมพอมื้อเฮือนก็ เออลืมว่าปฏิบัติธรรมแนวใด อยู่ไสมันก็เป็นงานปฏิบัติธรรมทั้งหมดล่ะ เออเฮ็ดงานก็เป็น เอ่อเลี้ยงหลานเฮ็ดกับข้าวก็เป็นงานปฏิบัติธรรมทั้งนั้นแหละแม่ <laughs> มันก็ธรรมไว้เนาะธรรมให้มันเป็นธรรมยังมีเฮาเฮ็ดอันดี เห็นว่ามาเฮ็ดกับข้าวอยู่วัดนี่เป็นงานเป็นปฏิบัติธรรมเฮ็ดกับข้าวอยู่เฮือนมันบ่แม่นปฏิบัติธรรม ก็ปฏิบัติธรรมได้ทั้งหมดล่ะกินนอน ขี้มันเด้ก็คือกันนั่นแหละธรรมคือกัน เห็นบ่รู้สึกแนวใดจิตใจ เออเนี่ยวิชา พุทธเจ้าสุดยอดแล้วครูบาอาจารย์มา บอกให้ เห็นถึงเหตุของทุกข์ชัดเจน เห็นบ่ลูกเพิ่นพอเพิ่นลองผิดลองถูกมาแล้ว เยอะพ้นทุกข์หลงทางเอาเป็นเอาตายโอ้ยทางมันไม่ได้ เหมือนการทรมานร่างกายแม่นบ่เป็น ทางทางใจทางความรู้สึกของจิตใจที่มันยึดต่อสิ่ง ปรากฏต่อสิ่งสังขารที่บ่เที่ยงนี่ เฮาเห็นผิดหม้องนี่ เฮาโง่ นี่เอาความโง่อ้อนี่ก็ เห็นปรากฏการณ์มันว่างเปล่าแหละ เนี่ยความโง่ความเห็นผิดในจิต มันเห็นผิดมันก็ยังเห็นว่าเป็นหั่นเป็นนี่เป็นสิ่งงามเป็นสิ่ง ขี้ร้ายอยู่เป็นของโคอยู่ต้องมีโคโลก ตาเห็นรูปตาคู่กับรูปรูปงามก็ว่าสุขรูปขี้ร้ายก็ทุกข์ เออ ลิ้นคู่กับรสชาติ แต่อาหารอันนี้แซ่บก็สุข แต่อาหารอันนี้มีแซ่บก็ทุกข์ อ่ะ เห็นบ่ ข้าวต้มเค็มก็ทุกข์แม่นบ่ อืม ผู้ใดจม มีได้ผู้อยู่นี่ล่ะจมอยู่ได้ยิน <laughs> เสียวจักหน่อยหนึ่ง เออ ก็บ่ทุกข์ดอก ผู้ภาวนาก็ เออ ก็ติได้แหละ เออ ศึกษาไว้ทุกอย่างเห็นอยู่บ่ หูได้ยินเสียงหยัง รำคาญบ่รำคาญ ม่วนบ่ม่วน นี่ธรรมะทั้งหมด อืม คือการมองให้มันเป็นธรรมดาของเขา เฮาอย่าไปจัดการ เออ ตัวตนสิโผล่ขึ้นมาจัดการอันนั้นอันนี้ นี่ให้รู้ตัวเนี่ยนี้ เป็นอย่างว่าให้มีสติ ไม่หลับไม่มีสติ ก็ตื่นนั่นแหละ บ่หลับก็คือตื่นนั่นแหละ ตื่นในที่นี้ก็ตื่นรู้ ตื่นอย่างมีสติอย่างผู้รู้ ในสิ่งปรากฏ ในรูปที่ปรากฏ บ่หาเรื่องสักแต่ว่า เนี่ย คาถาพหิยะสักแต่ว่าเนี่ย อย่าไปว่ามันเป็นหยัง มันบ่ได้เป็นหยัง เออ ก็ว่าได้ก็คุยได้ว่ามันเป็นนั่นนั่นนี้ แต่ให้เข้าใจว่ามันคือสิ่งสมมติ ว่าไปตามสมมติ อย่าเอามายึดมั่นถือมั่นในใจว่ามันเป็นอีหลี แต่เป็นตามสมมติ ถ้าเป็นในจิตของผู้ทำแล้วมีแต่วิมุตติหลุดพ้น แต่ก็เข้าใจในสิ่งปรากฏ ต้องสื่อสารกันว่ามันเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ เป็นสิ่งสมมติ เป็นคน เป็นหมา ก็ต้องสื่อสาร ซื้อนั้นซื้อนี้ ตั้งซื้อขึ้น ทุกอย่าง เห็นบอกทุกอย่างมาจากความว่าง กลับคืนสู่ความว่างแหละ ที่เอามาเอ่ยซื้อเนี่ย มันบ่มีซื้อมันคนเกิดมา มันว่างนั่นเดียว ก็นั่นแหละ ก็ต้องตั้งด้วย มีสันสิเอื้อนกันแนวใดล่ะ บ่ตั้งซื้อให้ ก็ต้องสมมุติขึ้นมาตัว เออ ยายนี่ซื้อ ยายแดง ยายแลเด้อ ยายดำ ยายดอน <laughs> เนี่ยก็ซื้อไว้แล้ว อืม ซื้อบุญหลายบุญมีก็ว่าไป เออ เห็นบ่สมัยก่อนซื้อบุญได้ เออ เยอะมีบุญ บุญมีบุญหลาย บุญค้ำบุญคุณ บุญเหลือว่า <laughs> โอ้ย สุดท้ายก็ตายคือเก่าอะไรบุญใดก็ซื้อหยังก็ อืม จักบุญมีบ่มีแหละ บ่เฮ็ดบุญมันก็ทันละมี มีแต่ซื้อว่าเจ้าของบุญมี อืม บุญหลายก็ตายไปเมื่อวานนี้คือเพียงเขาร้องน่ะเห็นอยู่บ่ อืม บุญหลายสิบ่ตายบ่ก็ตายคือเก่า บุญยั่งบุญยืนว่า อายุสิเท่าใดก็นั่นแหละก็ตาย เนี่ยจังว่าเฮามา เออ เรียนรู้ให้มันเข้าใจชีวิตในการดำเนินอยู่นี่มันเป็นไปด้วยธรรมเนี่ยมันสบาย แล้วการปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์มันก็เน้นอยู่บ่ได้เกี่ยวกับสถานที่หรือสุด หรือรูปแบบในนั้นในนี้นะ แต่ว่ามันต้องเข้าใจในสติปัฏฐาน เข้าใจในอุปทานขันธ์ มีความยึดมั่นเป็นเฮาโผล่ขึ้นมาสิ่งกับสิ่งปรากฏ อันนี้แหละ มันบ่แม่นธรรม ให้มีสติเรียนรู้ตรงนี้ น้อมไปประพฤติปฏิบัติกับผัวกับลูกกับหลานในเฮือนในซ่านได้หมด ผู้ปฏิบัติปฏิบัติธรรมเขาจึงบ่ได้ เออคิดว่า อืมบ่ได้บวชนี่มันมันสิบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้สมาทานศีลนี่โอ้ยมันแนวใดบ่นี่ ดังนั้นมันก็นี่แหละจังว่าเราต้องมา เรียนรู้ให้มันมั่น อกมั่นใจมั่นคงนะว่าเออปฏิบัติธรรม มันจำเป็นต้องสมาทานศีลต้องใส่ชุดเหลืองชุดขาว แต่ตัวนี้มันเป็นรูปแบบในการกระตุ้นนะนะมันเป็นสื่อกระตุ้นให้เรามีสติ มันต่างกันโยเวลาเรามาใส่ชุดขาวเราก็รู้สึกว่าเออเรามีสติขึ้นแม่นบ่ใส่ชุดเหลืองเนี่ยเนี่ยอยู่วัดอยู่วัดเนี่ยเนี่ยสื่อนี่ก็เป็นตัวซอยให้เรามีสติ แต่ว่าเอาใส่อาศัยสื่อตรงนี้มา มีเปลี่ยนมันก็บ่มีสติคือเก่านั่นแหละ ใส่ชุดขาวกูก็ยังสูนเสื้อมือคือเก่าเห็นบ่ใส่ชุดเหลืองกูก็ยังหาย ไม่ออกได้แหละไม่ออกเฮ็ดบ่ถือใจก็หายคือเก่า มันสิมีสติหยัง บ่รู้จักใส่ซื่อผ้าเหลืองมากระตุ้นให้เจ้าของเจริญสติละกิเลส นั่นใส่มีเปลี่ยนเห็นบ่ใส่วัดมีเปลี่ยน ใส่พุทธรูปบ่เป็น มาเห็นพุทธรูปก็ เอ่อกราบอ้อนวอนสาธุเด้อขอให้ข้าน้อยที่เลี้ยงแน่ เออผัวข้าน้อยดีแน่ เออขอไปไหนไหน <laughs> ใส่มาใส่ซื่อมากราบพุทธรูปนี่แม่นกราบนั่นน่ะ กราบโอ้พระพุทธเจ้าเพิ่นพ้นทุกข์แล้ว เออเพิ่นบ่มีกิเลสแล้วเบิ่ง เอ่อจิตเพิ่นสงบนั่งงบสงบเห็นบ่พุทธรูปงามๆเห็นบ่ เนี่ย เพิ่นมีปัญญาหลายเนี่ยมีมีแบบหัวแหลมเนี่ยเห็นบ่หมายถึงปัญญา เห็นบ่ มันต้องมาน้อมให้เห็นคุณของเพิ่นเนี่ยนี่แล้วก็น้อมคำธรรมคำสอนเพิ่นมาประพฤติปฏิบัติ นี่มากราบเพิ่นแล้วก็อ้อนวอนจมมุมๆเม็บๆวันศีลวันพระเอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระจ้าขอหยังแม่นบ่แต่ก่อนนะถามเบิ่งดูแม่ ไม่อามเจ้าขอหยังเอาหิ้ง <laughs> เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งขอคือผัวดีลูกดีบ่ เออเขาได้งานดีเด้อได้ได้ผัวดีเมียดีบ่ เออแต่ละคนมันเป็นแนวนั้นได้แม่นบ่บ่เข้าใจธรรมเนี่ยขอ อันนั้นพากันขอมาได้แต่กี้ อืมบุญซอยให้ไวๆแน่ทำบุญก็ได้ อืม มันจะคือได้ผลไวๆ บุญบ่ซอยไวก็มีเยอะทำบุญแล้ว นี่แหละเฮาบ่เข้าใจเนาะ บ่เข้าใจเหตุปัจจัยบ่เข้าใจธรรมะที่ถูกต้อง บุญที่ส่งผลยามใดก็เออแล้วแต่เหตุปัจจัยดอกทำไปบุญ เห็นบ่สร้างบารมีไป เออว่าแต่ว่าเฮาเห็นทางที่ถูกต้องนี่เห็นบ่สิบ่หวั่นไหวสิประพฤติปฏิบัติไป ร่างกายมันแก่เฒ่าไปก็ย่ามัน มันคือเฮาเข้าใจแล้วนะว่ามันแก่บ่ได้ได้ร่างกาย แนวใดมันก็ต้องตาย จิตใจนี่มันแก่ได้อยู่ อย่าไปยึดในกาย อย่าไปหลงในสังขารต่างๆนี่ นี่ นี่คือสิ่งสำคัญเนี่ย นั่นแหละ ยังมีสายเกินไปดอก ยังหายใจอยู่ ยังได้ยินสื่อที่กระตุ้นให้เฮาภาวนาอยู่ก็ เอาฟ้าวเลี้ยงความเพียรภาวนาไป อืม ครูบาอาจารย์ยังว่ามาบอกให้เฮา บ่คือประมาท คือหลวงพ่อเพิ่นเน้น ประมาททำข้อเดียวประมาท บ่ให้ประมาทก็คือมีสติ นี่แหละผู้บ่ประมาทก็คือผู้บ่ตายนั่นแหละ ผู้มีสตินั่นแหละ อืม แล้วผู้ประมาทก็คือผู้ที่ตาย ตายจากสติ ตายจากความรู้สึกรู้ตัว มันหลับไหลไปนั่นแหละ บ่มี บ่ตื่นรู้ในธรรม นี่พิจารณาเบิ่งนะ อนุโมทนาทุกคนแหละเนาะ มาแม่อ่ำก็มาไกลเนาะ มาซอยกับพุงกับเขานี่แหละ นั่งศรัทธาคือเก่า ซอยเหลือกัน ก็สาธุโมทนา เอ้า ขอธรรมะฟังส่ำนี้ละ สาธุ <coughs> เอ้า แม่สั้นนี่มื้อใดบัดนี้ หารถ ฮะ บ่ส่ง บ่เมื่อส่งแล้ว มาแนวใดก็เมื่อเองตัว <laughs> เออ มาใดก็เมื่อใดตัวเจ้า <laughs> เออ เอา เออ เอาละ เมื่อก็เมื่อแหละ หืม ไม่ ฝาน้ำแข็งฟาด เอ้า ไปเฮ็ดแนวใดเพื่อฝาน้ำแข็งฟาด อ๋อ โอ้ โหโน่เลย โอ้ นั่นแหละ ปวดขึ้นมา นั่นน่ะ ได้บุญ บุญใหญ่ตัวหั่นน่ะ <laughs> เออ เออ ลืมหยัง โอ้ย เออ ก็ <coughs> สาธุ
เจ้าข้าละว่าพระอาจารย์อันนี้ก็ดีขอมือคือเดียว
อืม
โอ้เอา แล้วแต่ลันใจ แม่นาง
ฮะหลงหลงลืมลืมล่ะ เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เออ สมองเท่าแล้ว เท่าคือกันแหล้วตาฟ้าฟางคือกันแหล้วกี่มากปีนี้ก็ได้
เออเข้าไปในแม่นางเข้าไปถวายพระอาจารย์โลดปัจจัยนั่นเออ
ยี่สิบสี่ละ อืม อืม
ลูกชายฝากมาถวายเจ้าค่ะพระอาจารย์
เลิกทำ
เนี่ยทำบุญนะสาธุ
เออลูกชายก็มาเฮือแม่ทำบุญน้ำลูกชายก็ทำบุญน้
เออ
ว่าจะรู้
ำเออ
กลับไป
ลากกลับบ้านที่เหลือไม่นาน
เอาเอาของ
อืม
เอา
อืม
เอาเอาเอาผมทุกตัวเอาเสือผ้ามา
เออเออแล้วแต่แหละ ไปอยู่ใส่ก็อยู่คือเก่าภาวนาได้คือเก่าล่ะอยู่ซื่อ อืม
ไปตามกิเลสนี่แหล้วเนาะ
อืม <laughs> กิเลสมันไปก่อน <laughs> เอากิเลสยังบ่อยู่
เดชชวนว่า
เออ
เออ หน่อยที่กันที่อาจารย์
เออนี่ก็ ชวนมา
คารวะมันบอก
นี่ก็ชวนไปเออหึ
ถ้าเว้าถ้าเว้าคารวะแล้วก็ดูแลที่บอก
เจ้าค่ะ
คารวะที่บอก
ขอขมาพร้อมเจ้าค่ะ
เออ ตอนนี้แหละ
เขาพรรษาคนเดียวสิมามีธุระทางโลกก่อนเจ้าค่ะ
เออ
เดี๋ยวคารวะคนนี้อำเภอ อาจารย์อาจารย์บอก
โอ้
อาจารย์เดนะ
ก็ว่าอะไรเด้เมื่อวาน
อันอันทางนี้มันไม่ได้เว้าทางโคนะ
<coughs>
ที่ทางโคมันไม่ได้เว้าเด้มันจะเว้า แม่นางก็เยอะคารวะ
อืม
ก็เยอะเว้าเอา ถ้าได้เว้าข้าเว้าข้าคนเว้า เออนั่นแหละ นะโมนะโมอะไรเนาะ
อืม